ผมเป็นนักสำรวจป่า วันนั้นผมหลงเข้าไปในหมู่บ้านร้างกลางป่าดงดิบ แสงสุดท้ายของวันส่องลอดใบไม้ลงมา มันวังเวงอย่างบอกไม่ถูก บ้านเรือนผุพัง ต้นไม้เลื้อยพัน ราวกับถูกทิ้งร้างมานานนับร้อยปี เดินเข้าไปลึกเรื่อยๆ ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วมากับลม ออกไป ผมขนลุกซู่ หันซ้ายขวาแต่ไม่เจอใคร ทันใดนั้น เงาดำวูบผ่านหน้า ผมรีบหันไป มองเห็นร่างของผู้หญิง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอใส่ชุดไทยโบราณ ดวงตาแดงก่ำจ้องมาที่ผม ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เสียงเธอเย็นเยือก ผมพยายามตั้งสติ ผมแค่หลงทางมา เธอไม่ตอบ แค่จ้องมอง ผมรู้สึกเหมือนถูกสะกด ผมตัดสินใจวิ่ง วิ่งสุดชีวิตออกจากหมู่บ้านนั้น ตั้งแต่วันนั้น ผมไม่เคยกลับเข้าไปในป่าดงดิบอีกเลย ผมรู้ว่าผีแห่งหมู่บ้านร้างนั้น ยังคงอยู่ที่นั่น เฝ้าดูแลอาณาเขตของตน และรอคอยเหยื่อรายต่อไป